รูนครีมฤตยู item damage สุดอัปรีย์ผสมกับตัวละครที่เพิ่ง buff มาใหม่ กลายเป็นทาร่า critical โอ้โห อัปรีย์อะไรเพียงนี้ เปิดมาตาแรก ก็ชนเลนกับฟลอเรนติโนเลย โธ่ชีวิตช่างน่าเศร้าจริงๆ ทาร่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับชีวิต เธอจึงมายืนต่อหน้าสีหอกก่อนจะบอกว่า ฟิกกาเลอร์โยกเป็นไงเท่ไหมล่ะ และตอนนี้เธอก็พร้อมแล้วที่จะไปชนเลนกับฟลอเรนติโนติใครเนี่ย เฮ้ยไออะไรเอลซูติโน่มายังไงเนี่ยแต่มันไม่ใช่สิฮะมา off lane ทำไมเนี่ยแกเป็นใครฮะ ออกไปชิวไป เพราะแท้ที่จริงแล้วฝั่งตรงข้าม มีฟลอเรนติโน carry ทาร่านั้นมีเทคนิคในการชนเลนกับเอลสุที่ค่อนข้างจะไม่ธรรมดา นั่นคือการเดินสายเหมือนงูตอนโดนอาบังเป่าปีเรียกออกจากไหเพื่อที่จะหลบกระสุนของเอลสุโดยท่วงท่าการหลบที่สง่างามของเธอ เธอจึงได้ฉายาว่านีโออูกันดา แล้วก็มีการยืนนิ่งกวนตีนเอลสุเล็กน้อยอย่างอัปรีเอลสุเริ่มขุ่นเคืองกับพฤติการอันยั่วยวนบาทาของนางทาร่า เส้นพลังที่ถูกกดทับของเอลสุจึงได้ตื่นขึ้นแล้วก็ซูมโดน และหลังจากที่ทาร่าโดนต่อจนโลหิตหดแห้งเหือดหาย เธอจึงได้มาเคลียร์ creep กลางแทน mage ของเธอชั่วคราว เพื่อที่จะหลบหน้าหลบตาจากเอลซูผู้เคยเคียดแค้นสายลม แต่ในเวลานี้เขาเคียดแค้นเธอแทนแล้ว ทว่าพอเธอหันควับไปอีกทีอสังหาริมทรัพย์ของเธอก็กำลังถูกลุมสกรัมอย่างไร้ความปราณีเสียแล้ว ทาร่าจึงไม่รอช้าที่จะรีบขึ้นไปป้องกันอย่างเร่งรีบ แต่ด้วยความที่เธอนั้นเป็นทาร่าคริ ความถึกของเธอนั้นจึงแทบไม่มี โลหิตก็ไหลเป็นขี้ HP ก็เด้งไม่ขึ้นทำให้เธอต้องล่าถอยลงมาอยู่หลังป้อมของตนเอง ซ้ำร้ายเจ้าฟิกเกอร์เลอร์ที่เธอเพิ่งใช้เล่นไปตอนต้นเกม ก็ยัง cooldown ไม่เสร็จสักทีเหล่าเห็บหมาก็เพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆ ด้านเอลซูก็ได้ทำการซูมเทวดาประจำตัวของเธอก่อนที่นางวีล่าจะเดินมาสมทบ ด้วยเหตุนั้นนางทาร่าจึงไร้ทางเลือก เธอต้องปล่อยให้ป้อมปราการอันเป็นที่รักของเธอ ต้องโดนแทะอย่างน่าเศร้า ด้วยความกริ้วกรวยพิโรธโกรธา หลังจากที่นางทาร่าได้ซื้อถุงมือครีมาสองอัน เธอก็ได้เริ่มไล่ทุบเอลสุเหมือนทุบขนมโมจิ และด้วย damage ที่อัปรีย์เพียงไม่นานนักเจ้าเอลสุก็ได้อ่วมอรไทยก่อนจะสิ้นชีพชีวาหดไปด้วยค้อนโยนีแห่งเทพีทอกระดุบช่างเป็นการแก้แค้นที่ดุดัน สมกับเป็นเทพีทอกระดุบคณิษฐาขององค์เทพทอกระดอก และเป็นธิดาของทอกระไดและทอกระดู และเป็นหลานของทอกระดับ แต่ดูเหมือนว่าความแค้นของเทพีทอกระดุบยังไม่สิ้นสุดลง เธอได้เรียกสหายรักของเธออย่างคีร่าหวยขึ้นมาเพื่อได้ป้อมเอลสุอย่างไร้ความปราณี เธอนั้นไม่หวาดกลัวกระสุนของอสังหาริมทรัพย์เลยแม้แต่นิดเดียว และแล้วชีวิตของเอลสุ ก็ได้ดับแดดิ้นลงไปกลายเป็นผีเฝ้าป้อม ป้อมคืออะไรอ่ะ ตามพจนานุกรมป้อมมีความหมายว่าหอรบหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ป้องกันและโต้ตอบการโจมตีของข้าศึกที่รักษาการถามว่าป้อมคืออะไรผมก็ตอบอย่างนี้แหละครับ แต่ถ้าคุณถามว่า Richmanshop คืออะไร ผมก็คงต้องตอบว่า คือเว็บเติมเกมที่ดีที่สุดในประเทศไทย Richmanshop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทางแถมยังเติมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น Richmanshop จัดกิจกรรม Mid-Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add ไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย และในที่สุดนางทาร่าก็ได้ดาบคริมาครอบครอง คุณคิดว่าผมต้องการอะไร ผมจะไปรู้คุณไหมล่ะคุณมาถามผมอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ เล่นเกมนี้ก็อยากได้ kill มั้งเนี่ยเออ kill แน่นอน 100%ใช่ไหม น่าจะถูก แต่ผมจะเอาไปทำไม เอาไปแอคสาว ใช่ไหมถูกป่ะ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ตอนนี้นางทาร่าขอจัดการกับเจ้าเอลสุเสียก่อน ความแค้นของเธอยังไม่เคยจางหาย แม้เขาจะอยู่ในอสังหาริมทรัพย์ แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของเธอ ตอนนี้คุณเป็นกลัวแถวแล้ว บ้า ผมไม่ได้กลัวแถวคุณมากล่าวหาเลยผมเนี่ยมันก็มีบ้างแบบเวลาไปต่อแถวยาวๆก็มีวันๆหน่อยแต่ไม่ถึงก็กลัวแถวไงเออขณะนี้คนดูกำลังขมวดคิ้วด้วยมุกที่แสนอัปรีย์ของดาวยิ้มนางทาร่าจึงต้องหาทางแก้สถานการณ์นี้ให้ไวที่สุด เธอตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าไปไล่ทุบนางวีร่าแม้ว่าโลหิตจะหดแห้ง ก่อนจะใช้ค้อนโยนีตีธรรมดาไปทีเดียว 2,000 กว่า โอ้โหทำไมมันรุนแรงขนาดนี้ สมกับเป็นเทพีทอกระดุบจริง ๆ เทพีแห่งค้อนอย่างทอกระดุบไม่ชอบเห็นคนเลือดน้อย เธอจึงได้มุ่งหน้าไปทุบฮายาเตะฝั่งตัวเองอย่างไร้เหตุผล ฮายาเตะไม่เข้าใจเล็กน้อย แต่ก็งงหนักมากว่าเธอนั้นทำไปทำมะเขืออะไร อีมังกรดำขย่ำไก่ในวารี หลังจากที่ข้างในกระเป๋าวิเศษของเธอนั้นอัดแน่นไปด้วยไอเทม critical เธอก็ไม่หวาดกลัวใครอีกต่อไป เธอไล่ทุบศัตรูอย่างบ้าคลั่ง อย่างไร้ความกลัว แม้แต่เอลซูที่วิ่งหนีด้วยความเร็วสองมัคคือมักกะโรนีและมักกะรีผลก็ยังไม่สามารถรอดจากค้อนโยนีของเธอได้ เจ้าฟอเรนติโน carry ที่เห็นว่าเธอนั้นชักจะเหิมเกริมมากเกินไปแล้ว จึงได้เข้ามารำเพื่อสั่งสอนเธอ แต่ทว่า damage ของทาร่านั้นก็ยังแสนรุนแรง เธอยังคงหิวแม้ว่า HP จะเหือดแห้ง ฝ่ายฟอเรนก็ยืนท้าอย่างไม่หวาดกลัวค้อนนางทาร่าก็เลยทำการโดดเข้าไปอย่างอัปรีย์แล้วก็สิ้นชีวีอย่างอับเฉา แต่ก็ยังโชคดีที่เพื่อนๆของเธอนั้นได้เข้าไปแก้อย่างงดงาม และในเวลานี้เหล่าศัตรูก็ได้สิ้นชีพชีวาหดไปทั้งหมดแล้ว พวกเขามีความปรารถนาที่จะจบบ้านของศัตรู แต่บัดนี้เจ้าสัวเอนโซผู้อยู่หัวแถว ได้ทำการควงโซ่คูอย่างน่าเกรงขามทำให้เจ้ามัมมี่และคีร่านั้นยังคงกล้ากลัวๆอยู่ แม้ครีบจะเข้าเคหสถาน แต่ก็ไม่มีใครกล้าตีบ้าน นั่นก็เพราะออร่าของเจ้าสัวเอนโซผู้ยืนโก้อยู่หัวแถว มันสุดแสนจะน่าเกรงขามณป่าฝั่ง buff แดงของฝ่ายศัตรูเจ้าเบาดำกำลังต่อยกับนางโกเบร่าอย่างเมามัน แต่ทว่าด้วย damage เวทที่รุนแรงและพลังมิตรภาพ เบาดำจึงสิ้นชีพ ทาร่าจึงได้ทำการแก้แค้นด้วยท่าโยนีซิกแซกใส่นางโกเบร่าจนสิ้นชีพชีวาหดตามเบาดำไป ความหิวของเทพีทอกระดุบนั้นไม่เคยสิ้นสุดลง เธอปรารถนาที่จะสังหารนางวีร่าและเอลสุ แต่พวกเขากลับหนีรอดไป เหลือเพียงผีน้ำหอมที่ถูกดาวกระจายไล่ปักง่ามทเวลจะโลหิตหดให้นางทาร่ามาลาดอย่างอัปรี ชีวิตคนเราก็แค่นี้แค่ได้ลาดเพื่อน ความสุขก็เปี่ยมล้น เหมือนกับ damage ที่ล้นเปี่ยมจากค้อนโยนีของเทพีทอกระดุบผู้ทุบกะกอกอเวล่าให้สิ้นชีพชีวาหด และก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่เทพีทอกระดุบจะได้ทุบกระดานของศัตรูให้สิ้นลง และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อาแจ Victory.